วิเคราะห์ฟุตบอลวันนี้ครับกับเซียนบูมบอลเต็งประจำวันอาทิตย์ที่ แปด กันยายนนะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ใครที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรกผมฝากกดติดตามกด subscribe กันไว้ก่อนเลยนะฮะอันดับแรกเลยช่วงนี้ผลงานในคลิปนี่แบบว่าค่อนข้างจะดีนะบวกมาสามวันติดแล้วนะครับผมแล้วก็ผิดนิดผิดหน่อยเท่านั้นเองนะตัวเน้นๆเนี่ยผมก็เมื่อวานให้พลาดไปนิดนึงขออภัยด้วยวันนี้เดี๋ยวผมกลับมาจัดให้ใหม่รับรองว่า วี ไอ พี ผมต้องบวกกระจายเท่านั้นนะครับผมใครสนใจก็แอดมาได้แล้วกันที่ไลน์แอดบอลแปดแปดนะครับผมเพราะว่านอกจากจะได้ทีเด็ดเน้นๆวันละตัวแล้วเนี่ยยังได้ลุ้นเงินหมื่นทุกวันกับคลิปของผมด้วยนะครับสมัครมาคุ้มแน่นอนนะเออเมื่อวาน วี ไอ พี ไม่เข้าวันนี้ขอเหอะเดี๋ยวขอเอาคืนเดี๋ยวจะทบต้นทบดอกให้เลยรีบสมัครกันเข้ามาแล้วกันนะครับวันนี้ก็จะเป็นคิวของฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกทั้งห้าคู่เลยนะฮะจะเป็นหนึ่งคู่ครับที่มาจากลีก ซี ลีกล่างหน่อยก็คือลักเซมเบิร์กเปิดบ้านเจอกับเบลารุสครับตอนสองทุ่มตรงนะฮะหลังจากนั้นมาเป็นลีก A ทั้งหมดครับผมมีหนึ่งคู่ที่เตะเร็วกว่าเพื่อนคือห้าทุ่มตรงเดนมาร์กเปิดบ้านเจอกับเซอร์เบียนะครับอีกสามคู่ที่เหลือเตะพร้อมกันตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีฮะโครเอเชียเปิดบ้านเจอโปแลนด์โปรตุเกสเปิดบ้านเจอสกอตแลนด์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์เปิดบ้านเจอกับทีมชาติสเปนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปครับว่ากิจกรรมทายผลสกอร์ของผมนะฮะสามคู่ทายถูกต้องติดแฮชแท็กบูมบอลเต็งให้เรียบร้อยรับเงินรางวัลไปเลยนะครับซึ่งสามคู่ในวันนี้นะฮะก็ขอเป็นสามคู่ดึกทั้งหมดเลยโครเอเชียโปแลนด์โปรตุเกสสกอตแลนด์แล้วก็สวิตเซอร์แลนด์กับสเปนนะครับผมทายถูกสามคู่นะฮะทำถูกต้องทุกอย่างครบถ้วนตามกติกาที่ผมแจ้งไว้นะครับใครที่เป็น วี ไอ พี กับผมก็รับไปเลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมส่วนบุคคลทั่วไปเอาไป สามพัน บาทพอละกันคู่ปลอบใจวันนี้ครับผมขอไปที่โปรตุเกสกับสกอตแลนด์แล้วกันนะจะดูพี่โดซะหน่อยนะครับถ้าใครทายถูกคู่นี้คู่เดียวนะครับก็รับไปเลยนะครับสามร้อยบาทสำหรับ วี ไอ พี แล้วก็หนึ่งร้อยบาทสำหรับขาจรนะบุคคลทั่วไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเงินรางวัลมันต่างกันเยอะนะแนะนำว่ามาสมัคร วี ไอ พี กับผมละกันจะได้แบบลุ้นกันแบบมันๆหน่อยนะฮะส่วนเมื่อวานนี้ไม่มีใครทายถูกนะสำหรับคู่เยอรมันนะครับ ห้าศูนย์ นะฮะมันสกอร์มันโหดเหลือเกินนะอ่ะตามนี้ครับเดี๋ยวมาดูว่าวันนี้จะมีใครทายถูกไหมโปรตุเกสกับสกอตแลนด์นะทุกคนนะเต็มตัวได้เลยนะครับแต่พร้อมแล้วงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าฮะเปิดที่คู่หัวค่ำก่อนแล้วกันนะครับผมในยูฟ่าเนชั่นลีกลีก ซี นะฮะเตะเร็วดิสองทุ่มตรงนะครับลักเซมเบิร์กครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบลารุสนะฮะซึ่งในกลุ่มของทั้งสองทีมครับผมก็จะร่วมสายกับทางด้านบัลแกเรียแล้วก็นอร์เทิร์นไอร์แลนด์ด้วยนะครับในกลุ่มที่สามนะฮะทั้งสองทีมเนี่ยไม่ได้ไปเล่นยูโรรอบล่าสุดด้วยกันทั้งคู่นะครับผมโดยผลงานล่าสุดครับของลักเซมเบิร์กเนี่ยจริงๆเตะยูฟ่าเนชั่นลีกใน อรอบนี้ไปแล้วนะแมตช์หนึ่งนะครับแล้วก็บุกไปแพ้นอร์เทิร์นไอร์แลนด์มาก่อนศูนย์ประตูต่อสองนะครับขณะที่เบลารุสครับผมเปิดด้วยการเสมอกับบัลแกเรียไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะฮะซึ่งคู่นี้นี่ก็ไม่ได้เตะกันที่เบลารุสนะครับผมเนื่องด้วยภัยสงครามอย่างที่ทราบกันนะครับก็ไปเตะสนามเป็นกลางนะฮะที่ประเทศฮังการีนั่นเองโดยสถิติการเจอกันของทั้งคู่หรือว่า head to head นะครับเบลารุสเนี่ยดูดีกว่านะฮะจริงๆเจอกัน ครั้งหลังสุดครับเป็นฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนี่แหละแต่เป็นลีกดีเลยนะนะฮะเมื่อปี สองพันสิบแปด นะครับเย่าเยือนเบลารุสเก็บได้หมดเลยครับเกมเย่าชนะ หนึ่งศูนย์ เกมเยือนชนะ สองต่อศูนย์ นะครับนั่นเท่ากับว่าสองนัดหลังสุดเนี่ยลักเซมเบิร์กแพ้รวดไม่พอครับยังยิงประตูเบลารุสไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียวอีกด้วยอ่ะเดี๋ยวค่อยมาว่าเรื่องสถิตินะครับผมไปดูผู้เล่นกันหน่อยดีกว่านะฮะก็ line up คร่าวๆนะครับผมของทางฝั่งลักเซมเบิร์กเจ้าถิ่นก่อนละกันนะครับวันนี้กุนซือลุคโฮสครับผมจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นแอนโทนีโมริสเซนฮาเป็นลาสเกอร์ซันกับเออร์เนสมามูโตวิชแบ็กซ้ายเป็นเดิร์กคาวซันแบ็กขวาเป็นลอเรนแยนส์นะครับกลางสี่ตัวครับผมเป็นเอริกไวกาเลนโรบาเรโรคริสโตเฟอร์มาตินเปเรราแล้วก็ฟอเรนโบเนิร์ตนะครับคู่หน้าเป็นเกอร์ซันโรดิเกสกับมาเทสโอเซนส่วนเบลารุสทีมเยือนครับกุนซือคาร์ลอสเอลอสเฟอร์แรนะครับผมจะใช้ระบบ ห้า สาม สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นเฟดอร์ลาปูคอฟโอ้นัดก่อนนี่เหนียวหนึบเลยนะฮะสามเซนฮาเป็นซากาโวคอฟ อ่าอเล็กซานเดอร์มาติโนวิชเพอร์เวลเซบิลินนะครับผมแบ็คขวาเป็นยูริโควาเลฟแบ็คซ้ายเป็นคิริลเพเชนินกลางสามตัวครับผมเอฟกินนี่ยาบลอนสกี้คิริลคัปเลนโกแล้วก็แม็กซ์อีบองนะครับคู่หน้าเป็นเยฟกินีชิคาฟกาจับคู่กับดิมิทรีอันติเลฟสกี้ซึ่งนักเตะส่วนใหญ่ก็เราไม่ค่อยรู้จักกันหรอกนะครับผมจะมีแค่บางตัวจริงๆครับที่เล่นอยู่กับทีมใหญ่อย่างลักเซมเบิร์กก็จะมีพาเทสโอเซนครับเล่นอยู่กับ เอฟ ซี โคโลนแล้วก็เลนโดรเบเรโรนะครับที่เล่นอยู่กับเบนฟิก้าส่วนเบลารุสนะครับผู้รักษาประตูที่แบบเด่นมากเมื่อแมตช์ที่แล้วนะโอ้อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะครับผมอย่างลาปูคอฟนี่ก็เล่นอยู่กับดินาโมมิงส่วนตัวอื่นๆนี่ก็จะเล่นอยู่ในแบบทีมระดับเกรด B เกรด C ของยุโรปครับกับลีกภายในประเทศนะฮะคือเบลารุสชุดนี้ไม่มีสตาร์ดังเหมือนสมัยก่อนที่มีแบบพวกอเล็กซานเดอร์คาเลฟอะไรพวกนี้นะครับและซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยใครที่ติดตามฟุตบอลยุโรปมาแบบเกิน สิบถึงยี่สิบ ปีเนี่ยจะรู้ว่าเบลารุสเนี่ยจริงๆเหนือกว่าลักเซมเบิร์กนะลักเซมเบิร์กนี่ถือว่าเป็นแบบสมันน้อยของยุโรปมาอย่างยาวนานแต่ว่าช่วงประมาณสัก ห้า ปี สิบ ปีหลังเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเยอะนะครับนักเตะหลายตัวก็ไปเล่นอยู่ในทีมดังๆของยุโรปมากมายครับ FIFA Ranking ตอนนี้เนี่ยกลับมาติด top ร้อยแล้วนะอยู่อันดับแปดสิบสี่แล้วด้วยซึ่ง FIFA Ranking เนี่ยกลายเป็นว่าดีกว่าเบลารุสอีกนะครับที่อยู่อันดับที่ เก้าสิบเก้า แล้วก็ช่วงหลังๆนี่ลักเซมเบิร์กก็สามารถที่จะล้มยักษ์ได้บ่อยครั้งด้วยนะฮะหลายๆครั้งเจอทีมใหญ่นี่สร้างความลำบากใจมากๆเลยทีเดียวแต่แมตช์แรกที่แพ้ไปก่อนนะอันนี้ต้องบอกไปก่อนเลยวันนี้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยผมว่าลักเซมเบิร์กมีโอกาสที่จะคืนฟอร์มมาได้นะเพราะว่าเล่นในบ้านเนี่ยผมว่าก็ได้เปรียบพอสมควรนะกับเบลารุสเองที่สถานการณ์การเมืองภายในประเทศเองก็ยังไม่ค่อยนิ่งครับผมว่ายังไงมันก็ต้องส่งผลกระทบมาถึงกับวงการกีฬาอยู่แล้วล่ะเอาจริงๆแล้วยิ่งเบลารุสชุดนี้นี่ไม่มีสตาร์ดังด้วยนะคือเล่นกันด้วยแบบทีมเวิร์กจริงๆอะครับผมลักเซมเบิร์กดูแล้วทรงยังดูดีกว่าและเล่นในบ้านด้วยครับแมตช์แรกเพิ่งแพ้มาครับแมตช์นี้น่าจะ เน้นพอสมควรอ่ะอ่ะผมว่าลักเซมเบิร์กวันนี้มาแล้วกันนะดูแล้วเนี่ยไม่น่าจะพลาดนะสามแต้มแรกน่าจะเกิดขึ้นในเกมนะครับอัตราต่อรองเปิดมาครับผมเจ้าถิ่นลักเซมเบิร์กต่อครึ่งลูกผมว่าเชียร์ได้อยู่นะผมคือผมมั่นใจว่าเก็บสามแต้มแน่ๆอยู่ที่ว่าจะยิงกี่ลูกเท่านั้นเองนะฮะแต่ถ้าเรทเปิดมาครึ่งลูกก็ไม่ต้องสนใจครับถ้าเกิดมองว่าชนะแน่ๆนะฮะยังไงก็ไม่มีปัญหาอะไรคู่นี้อยู่ต่อลักเซมเบิร์กไปแล้วกันราคาครึ่งลูกนะครับสกอร์ที่คาดผมว่าเฉือนอะคงไม่ยิงขาดนะครับไม่ สองหนึ่ง ก็ หนึ่งศูนย์ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคู่หัวค่ำนะฮะคราวนี้มาต่อกันที่ลีก เอ ยาวๆเลยนะครับเริ่มที่คู่เตะเร็วสุดของลีก เอ แล้วกันนะห้าทุ่มตรงครับผมเดนมาร์กวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทีมชาติเซอร์เบียครับเพื่อนร่วมสายก็มีสเปนกับสวิตเซอร์แลนด์นะฮะซึ่งแมตช์แรกเนี่ยเตะกันมาแล้วนะทีมละหนึ่งเกมครับเดนมาร์กฟอร์มดีครับเปิดบ้านเอาชนะสวิสไปได้สองต่อศูนย์ขณะที่เซอร์เบียเนี่ยก็ถือว่าฟอร์มไม่ธรรมดาเหมือนกันนะพวกเขาเปิดบ้านเสมอกับสเปนไปได้ครับแชมป์เก่าฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ว่าผลงานช่วงหลังของทั้งสองทีมเนี่ยจริงๆก็ไม่ค่อยดีทั้งคู่นะครับอย่างเซอร์เบียห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามฮะขณะที่เดนมาร์กนี่ก็ชนะหนึ่งเสมอสามแพ้หนึ่งครับผมแต่เกมล่าสุดดีหน่อยเดนมาร์กทรงดีกว่าเพราะเพิ่งชนะมานะครับทั้งคู่เจอกันครั้งหลังสุดเนี่ยไม่นานนี้เองนะเป็นเกมฟุตบอลยูโรนะครับผมรอบแบ่งกลุ่มแมตช์ที่สามนะครับซึ่งเดนมาร์กกับเซอร์เบียเนี่ยเสมอไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับเพิ่งเตะไปเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมานี้เองแต่ถ้าย้อนกลับไปไกลกว่านั้นหน่อยครับปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะก็เป็นเดนมาร์กครับเล่นบอลอุ่นเครื่องเอาชนะเซอร์เบียไปสามประตูต่อศูนย์ครับหรือย้อนกลับไปอีกครับเป็นปี สองพันสิบห้า ครับฟุตบอลยูโรรอบ qualify ตอนนั้นเดนมาร์กก็ชนะเซอร์เบียได้สองต่อศูนย์เอาเป็นว่าภาพรวมเดนมาร์กยังดูดีกว่าละกันนะคือผมย้อนๆดูแล้วเนี่ยช่วง ห้าหก แมตช์ที่เจอกันเดนมาร์กไม่เคยแพ้เซอร์เบียเลยแม้แต่เกมเดียวแล้วกันนะครับแต่เอาจริงๆนะศักยภาพตัวผู้เล่นชื่อชั้นเนี่ยผมว่าไม่หนีกันเท่าไหร่นะครับถ้าไม่เชื่อมาดูนะเดนมาร์กเจ้าถิ่นครับกุนซือลาสคนาเซนครับจะใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ฮะผู้รักษาประตูเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล สามเซนเตอร์ฮาล์ฟครับยานิกเวสเตอร์การ์ดโยคิมแอนเดอร์เซนแล้วก็วิกเตอร์เนลเซนโอ้สามเซนเตอร์ฮาล์ฟนี่ชื่อดังหมดเลยนะแผงกลางสี่ตัวครับผมเป็นวิกเตอร์คริสเตนเซนปีแอร์มิไฮเบียกมอร์เตนไฮยูมันแล้วก็อเล็กซานเดอร์บาร์ครับหน้าต่ำเป็นอัลเบิร์ตกรอนแบกกับทางด้านของมิเกลดัมสการ์ดและหน้าเป้าใช้เป็นแคสเปอร์โดเบิร์กครับผมส่วนทีมเยือนเซอร์เบียครับดรากันสตอยโควิชฮะวันนี้ สาม สี่ สอง หนึ่ง เหมือนกันฮะผู้รักษาประตูเป็นทางด้านของรัชโควิชสามเซนต์ฮาล์ฟครับเป็นยานคาร์โลซิมิชนิโคล่ามิเลนโกวิชแล้วก็ทางด้านของสตาฮินยาพาฟโลวิชแผงกลางสี่ตัวครับผมประกอบไปด้วยคอสตาเนเดลโควิชอีวานอีลิชซาซาลูคิชแล้วก็เวลโกเบอร์มันเซวิชหน้าต่ำเป็นทางด้านของอาริยาซิฟโควิชกับลาซาซามาซิชแล้วก็หน้าเป้าใช้เป็นลูก้าโยวิชนะครับผมแหมชื่อก็คุ้นหูคุ้นตากันอยู่เหมือนกันนะทั้งสองทีมครับผมก็ถือว่ามีนักเตะที่แบบเล่นและเคยเล่นอยู่ในทีมใหญ่อยู่ในทีมด้วยกันทั้งคู่นะฮะแต่ถ้าเกิดดูฟอร์มล่าสุดจริงๆวัดปอนต่อปอนนะผมว่าเดนมาร์กเนี่ยดูดีกว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับทรงแบบโอ้มาดีมากอะ่ะแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยอ่ะเออคือแมตช์ก่อนนี่แบบได้กำลังจิตกำลังใจมาเยอะครับแถมได้เปรียบในเรื่องของการเดินทางด้วยนะเพราะเดนมาร์กเล่นในเกมในบ้านสองเกมติดเลยขณะที่เซอร์เบียนี่ต้องเดินทางจากประเทศตัวเองมานะครับเพราะเกมแรกเนี่ยเล่นในบ้านเจอกับสเปนแล้วแถมช่วงสี่เกมหลังสุดนี่เซอร์เบียยังไม่ชนะใครด้วยนะครับเสมอไปสามแล้วแพ้ไปหนึ่งอ่ะคือผมว่าดูแล้วเนี่ย เดนมาร์กมันมีความได้เปรียบเยอะมากกว่าครับคือเรื่องการเดินทางเรื่องสภาพอากาศแล้วก็เรื่องของสภาพความฟิตตัวผู้เล่นเนี่ยบอลระดับสูสีแบบเนี้ยไอความแตกต่างเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมันมีผลมากนะฮะแล้วยิ่งเซอร์เบียนี่ขึ้นชื่อมากเลยนะว่าเล่นเกมเยือนนี่ไม่ดีไม่เอาอ่าวเลยนะครับโอ้แล้วชุดนี้ก็จริงๆถ้าด้วยประสิทธิภาพนักเตะผมว่าเดนมาร์กก็เป็นต่ออยู่หน่อยๆด้วยอ่ะวันนี้นะครับเกมในบ้านผมว่าเดนมาร์กเก็บสามแต้มได้นะฮะก็ยิงเฉือนผมว่าอาจจะ สองศูนย์ ด้วยนะอัตราต่อรองเปิดมามีครึ่งลูกกับครึ่งควบลูกให้เลือกนี่ก็แล้วแต่ชอบแล้วกันนะฮะถ้าอยากวัดแบบชัวร์ๆก็เล่นครึ่งลูกไปแล้วกันนะผมว่าชนะอยู่แล้วล่ะแต่จะชนะกี่ลูกเท่านั้นเองนะครับผม safe safe ไปก่อนนะฮะหนึ่งลูกกินเต็มก็อยู่ครึ่งลูกไปแล้วกันคู่นี้อยู่ต่อทีมเดนมาร์กเจ้าถิ่นครับสกอร์ที่คาดจบ หนึ่งศูนย์ หรือ สองหนึ่ง เหมือนกันนะผมมองเห็นคล้ายๆกับคู่แรกนะครับ ส่วนอีกคู่ในสายเดียวกันเลยนะครับผมแต่ว่าเตะดึกหน่อยคือตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับวันนี้สวิตเซอร์แลนด์ครับก็จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกระทิงดุแชมป์เก่าทีมชาติสเปนนะครับผมก็เตะที่กรุงเจนีวานะฮะผลการของทั้งสองทีมเนี่ยเอาตรงๆแมตช์แรกก็ไม่ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับอย่างที่ผมบอกไปมันเชื่อมโยงกับคู่ที่แล้วเนาะสวิสนี่บุกไปแพ้เดนมาร์กก่อน ศูนย์สอง ครับส่วนสเปนเนี่ยก็บุกไปทำได้เพียงแค่เสมอกับเซอร์เบียนะฮะศูนย์ประตูต่อศูนย์สเปนนี่เป็นทั้งแชมป์ยูฟ่าเนชั่นลีกครั้งก่อนนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ยูโรครั้งล่าสุดด้วยนะอืมจริงๆเนี่ยผมว่าตัวผู้เล่นดีมากนะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมแมตช์แรกสะดุดได้แบบนี้นะครับผม ทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์กับสเปนเนี่ยจริงๆเจอกันค่อนข้างบ่อยนะครับผมในช่วงแบบเอาแค่เฉพาะช่วง ช่วงสี่ปีหลังมาเนี่ยเจอกันห้าเกมเลยนะครับแต่ก็เป็นสเปนที่ทำได้ดีกว่าแต่ก็ไม่ได้ดีกว่ามากมายอะไรครับถ้านับแค่เฉพาะเก้าสิบนาทีอย่างเดียวนะสเปนชนะสองครั้งเสมอกันสองครั้งและครั้งล่าสุดที่เจอกันครับเมื่อปีสองพันยี่สิบสองครับก็เป็นยูฟ่าเนชั่นลีกนี่แหละนะเป็นสวิตเซอร์แลนด์นะที่บุกมาชนะสเปนได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนแต่วันนั้นเนี่ยคือสเปนเข้ารอบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีปล่อยจอยบ้างอะไรบ้างนะผมว่าอาจจะวัดอะไรไม่ได้มากเท่าไหร่ภาพรวมผมว่าสเปนก็ยังดูดีกว่านะโดยเฉพาะเรื่องตัวผู้เล่นนี่ต้องบอกว่าแบบ ใช้คำว่าแดกขาดเลยก็ได้นะอ่ะถ้าไม่เชื่อมาดูนะครับวันนี้ครับผมทางด้านลุยส์เดลาฟอนเต้ครับจะใช้ระบบ สี่ สาม สาม นะฮะสเปนนี่ส่วนใหญ่ สี่ สาม สาม ทั้งนั้นนะผู้รักษาประตูดาบิดรายาครับเซนฮาเป็นโรบินเลอร์นอมองกับทางด้านของเอเมริกลาปอตฮะแบ็คขวาดานิเอลคาบาคาวแบ็คซ้ายอเลฮันโดรกรีมาโดกลางสามตัวเป็นเปดรีมาตินซูเบเมนดี้ฟาเบียนรุยส์นะครับผมสามเกมรุกครับเป็นลามินยามาลดานิโอโมแล้วก็นิโกวิลเลียมค่าเฉลี่ยอายุของทีมชาติสเปนนี่ยี่สิบหกปีเท่านั้นนะโอ้ถือว่าใช้ดาวรุ่งค่อนข้างเยอะเลยครับส่วนสวิตเซอร์แลนด์ครับมูรัตยาคินวันนี้มาในระบบ สาม สี่ สาม นะครับผู้รักษาประตูเป็นเกรกอร์โกเบลครับสามเซนทาเป็นริคาโดโรดีเกสมาเนลนาคันยี่แล้วก็เกรกอรีวูทริชนะครับแผงกลางสี่ตัวครับผมเป็นมิเชลเอบิเชอร์เดนิสซากาเรียเรโมฟรูเลอร์แล้วก็ซิวันวิทแมร์ครับ สามเกมรุกตัวบนเป็นรูเบนวากัสบริวเอมโบโลแล้วก็ฟาเบียนไรเดอร์นะฮะโอ้จริงๆสวิตเซอร์แลนด์นี่ดาราก็เยอะเหมือนกันนะตัวแบบ ดังๆเพียบเลยฮะบริเอมโบโลนี่ก็กองหน้าโมนาโคครับรูเบนวากัสนี่ก็ปีกจากอัลส์บวกเรโมฟูเลอร์นี่ก็ฟอร์มดีกับโบโลญญาครับนี่ยังไม่นับทางด้านของกรานิชาก้าด้วยนะที่อยู่กับเลเวอร์คูเซ่นฮะแต่พอดีโดนใบเหลืองแดงแมตช์ก่อนเพราะฉะนั้นวันนี้ติดโทษแบนแน่ๆละไหนจะมาดูอาคันยี่กะเออของดีทั้งนั้นฮะแต่จะดียังไงก็ตามแต่ครับสเปนยังดูดีกว่าอยู่นะ <laughs> แล้วที่สำคัญเนี่ยสเปนเนี่ยผมดูแล้วเนี่ยเอาทุกรายการรวมถึงยูฟ่าเนชั่นลีกด้วยนะครับสถิติของพวกเขาตอนนี้สิบเอ็ดเกมเนี่ยไร้พ่ายนะฮะชนะเก้าเสมอสองครับโอ้โหเอาทุกรายการเอาทุกแชมป์ฮะแล้วมองย้อนกลับไปสิบห้านัดหลังสุดนี่สเปนมียิงประตูคู่แข่งไม่ได้แค่เกมเดียวเท่านั้นเองนะคือเกมรุกนี่ทรงประสิทธิภาพมากนะครับแล้วเกมเยือนนี่ก็แบบโอ้โหไม่แพ้ใครด้วยนะแปดเกมหลังสุดชนะไปเจ็ดเสมอหนึ่งครับฟอร์มโหดจัดฮะทั้งทั้งที่จริงๆเนี่ยดูแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดจะมีเกมไหนที่สเปนสะดุดในรอบแบ่งกลุ่มมันเนี้ยผมว่าเป็นเกมเนี้ยที่โอกาสที่สเปนจะสะดุดก็สูงที่สุดแล้วนะครับแต่โอ้โหฟอร์มของสวิตเซอร์แลนด์ช่วงนี้นี่ผมก็นึกไม่ออกว่าจะเอาอะไรไปสู้กับทีมชาติสเปนเหมือนกันนะฮะยิ่งดูแมตช์ที่แพ้เดนมาร์กนี่ผมรู้สึกว่าแบบทีมมันเหมือนกัน ต่อกันไม่ติดอ่ะเออ head to head นี่ไม่ต้องพูดถึงนะตัดทิ้งไม่ได้เลยสเปนดูดีกว่าเยอะมากครับผมอ่ะคู่นี้ผมว่าผมยังไว้ใจในเรื่องของบอลระบบอยู่นะสเปนผมว่าระบบเขาวางรากฐานมาดีครับแล้วยิ่งบอลสมัยใหม่ของสเปนเนี่ยนะคือไม่ได้ติกี้ตาก้ากันอย่างเดียวครับมีความหลากหลายมีออกริมเส้นมีกระชากนะมีนิโก้วิลเลียมมีตัวเร็วๆเข้ามาครับตัวสดๆใหม่ๆเข้ามาเยอะ speed บอลเร็วขึ้นเยอะเลยผมว่าสเปนยุคใหม่น่ากลัวสมัยก่อนอีกอัตราต่อรองครับบุกไปเยือนต่อครึ่งครบลูกผมว่าอยู่ในจุดที่พอพอลงทุนได้อยู่นะผมว่าสเปนชนะแล้วก็มองว่าอาจจะชนะเกินกว่าหนึ่งลูกขึ้นไปด้วยนะครับผมไม่น่ามีปัญหาอะไรฮะอาอาจจะลุ้นๆเหนื่อยๆหน่อยแต่ฟอร์มสวิตเซอร์แลนด์ช่วงนี้มันแย่ฮะเพราะนั้นผมเชียร์สเปนดีกว่านะครับคู่นี้ขออยู่ต่อสเปนราคาครึ่งครบลูกนะฮะสกอร์ที่คาดผมว่าบุกมาชนะแบบพอดีคำสองต่อศูนย์นะครับผมสำหรับทางฝั่งของกระทิงดุ คราวนี้ไปดูในกลุ่มหนึ่งกันบ้างนะฮะผมก็เป็นโครเอเชียครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทีมชาติโปแลนด์นะครับเพื่อนร่วมสายก็เป็นโปรตุเกสกับสกอตแลนด์นะฮะ แมตช์แรกครับผมผลงานของทั้งสองทีมนะฮะจริงๆก็ถือว่าต่างกันเยอะอยู่นะโครเอเชียเนี่ยบุกไปแพ้โปรตุเกสหนึ่งต่อสองนะครับขณะที่โปแลนด์เนี่ยบุกไปเอาชนะสกอตแลนด์ได้สามประตูต่อสองถือว่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะโปแลนด์บุกไปชนะสกอตแลนด์ในความรู้สึกผมนะครับแต่ทั้งคู่เจอกันครับผมไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะฮะก็ไม่น่าเชื่อนะเจอกันไม่บ่อยจริงๆนะครั้งหลังสุดเจอกันปีสองพันแปดนู่นเลยนะครับผมโครเอเชียชนะได้ หนึ่งศูนย์ นะครับผมสถิติ head to head โดยรวมครับสูสีมากเจอกันสามครั้งครับชนะเสมอแพ้ฮะอย่างละเกมสั้นๆเลยครับผมแต่ถ้าพูดถึงในระดับชาตินะผมว่าโครเอเชียดูแล้วยังได้น้ำได้เนื้อมากกว่าโปแลนด์นะในช่วงห้าปีสิบปีหลังสุดนะครับผมแต่ผลงานโครเอเชียต้องบอกก่อนนะสี่เกมหลังสุดยังไม่ชนะใครเลยนะถ้านับในทุกรายการเลยนะครับลากตั้งแต่ฟุตบอลยูโร จนมาถึงปัจจุบันนะฮะคือจะบอกว่าฟุตบอลยูโรเองเนี่ย โครเอเชียก็ไม่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มด้วยนะตกรอบแรกอีกตั้งหากนะครับซึ่งก็เช่นเดียวกันกับโปแลนด์แหละก็ตกรอบแรกเช่นกันในฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาฮะเน่าด้วยกันทั้งคู่นะฮะอ่ะมาดูผู้เล่นของทั้งสองทีมกันสักหน่อยดีกว่าวันนี้ทางด้านของโครเอเชียครับกุนซือสลาโกดาลิชนะฮะวันนี้ใช้ระบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นโดมินิกลิวาโควิชสามเซนฮาฟครับเป็นจอสโกกวาดิออลดูเจอ่าคาเลต้าคานะครับผมแล้วก็โจซิฟซูตาโลแผงกลางห้าตัวนะครับผมวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นบอนาโซซาวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นมาโกเปียซ่ากลางสามตัวเป็นลูก้าซูซิชมาโตโควาซิชแล้วก็ลูก้าโมดริชสามเกมรุกครับเป็นอันเดรคามายิกกับอีกอร์มาตาโนวิชนะครับส่วนทางด้านโปแลนด์ครับผมทางด้านกุนซือมิเชลโพรเบียสนะฮะวันนี้ใช้ระบบ สาม ห้า สอง ครับผู้รักษาประตูเป็นมาซินบาลกาเซนฮาเป็นยานเบนาเรกพาเวลดาวิโดวิชแล้วก็ยาคุบกีวิออแผงกลางครับผมวิงแบ็กฝั่งขวาเป็นทางด้านของเพอร์ซิมิสลาฟรานคอฟสกี้กับนิโคล่าซาเลฟสกี้ตรงฝั่งซ้ายครับสามตัวกลางครับเป็นปิโอเตอร์ซิเลนสกี้อ่าแคคเปอร์เออร์บันสกี้แล้วก็เซบาสเตียนซิมันสกี้ คู่หน้าครับเป็นเคอร์ซิสตอฟเปียเทคนะฮะจับคู่กับทางด้านของคาโรสเวเดสกี้จริงๆเนี่ยโปแลนด์ก็ถือว่ามีดาราไม่น้อยเหมือนกันนะทั้งเปียเตอร์เซเลนสกี้จากอินเตอร์มิลานแล้วก็ยาคูบกิวิออนี่ก็อยู่กับอาร์เซนอลรวมถึงแยนเบเนเรกครับก็อยู่กับเซาแธมป์ตันไหนจะโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้อีกนะแต่วันนี้คาดว่าน่าจะ drop เป็นตัวสำรองนะครับผมเดี๋ยวต้องรอดู line up แบบของจริงอีกทีนึงแล้วกันซึ่งคู่นี้ผมว่าถ้าจะวัดกันจริงๆเนี่ยคงวัดกันที่ใครผิดพลาดน้อยกว่านะครับเพราะว่าทั้งสองทีมเนี่ยศักยภาพทีมถือว่าค่อนข้างสูสีเลยทีเดียวจริงๆโดยพื้นฐานโครเอเชียจะดูดีกว่าครับแต่เนื่องด้วยว่านักเตะตัวหลักหลายๆคนก็เริ่มอายุมากก็โรยราลงไปนะครับผมได้เรื่องความเก่าครับแต่ความสดโครเอเชียตอนนี้ผมว่าห้าเต็มสิบนะฮะโปแลนด์ดูแล้วยังมีความสดมากกว่าเพียงแต่ว่าวันนี้ต้องบุกมาเยือนมันทำให้ความได้เปรียบเนี่ยมันตกไปอยู่ที่ทางฝั่งของทีมตราหมากรุกซะมากกว่านะครับแต่ถึงกระนั้นเองเนี่ยผมว่าด้วยความที่โปแลนด์ช่วงห้าปีสิบปีหลังมันดีขึ้นมานะวันนี้ผมว่าน่าจะบดโครเอเชียได้อย่างสูสีอ่ะโครเอเชียเองเป็นช่วงขาลงแล้วด้วยนะครับผมว่าวันนี้ไม่น่าจะชนะโอกาสจบเสมอค่อนข้างสูงมากเลยทีเดียวแล้วก็แน่นอนนะครับด้วยความที่เป็นเจ้าบ้านนะวันนี้โครเอเชียเปิดมาต่อครึ่งลูกครับ อือหือแหมทำใจลำบากอ่ะเออมุมเสมอมีสูงอ่ะแต่จริงๆลูกเดียวมันก็วัดกันได้เหมือนกันนะโครเอเชียเล่นในบ้านด้วยอ่ะเอาเป็นว่าผมยังมั่นใจในความสดของโปแลนด์ที่มีมากกว่าละกันนะฮะผมว่าสูสีครับคู่นี้สกอร์ต่ำผมผมยันมาก่อนเลยผมว่าโปแลนด์มาเล่นอุดแล้วก็เล่นแบบบอลแบบเขาเรียกว่าบอลรัดกุมนะฮะโครเอเชียเนี่ยเล่นบอล speed ช้าลงเยอะครับถ้าจะเจาะโปแลนด์ต้องใช้ speed เร็วนะถ้าเล่นแบบเดิมๆผมว่าโครเอเชียน่าจะเจาะยากนะฮะวันนี้เอาเป็นว่าเน้นสกอร์ต่ำไปก่อนนะทุกคนนะแล้วก็ผมให้อยู่รองทางด้านของโปแลนด์แบบเบาๆแล้วกันในราคาครึ่งลูกนะครับสกอร์ที่คาดผมว่าไม่ ศูนย์ศูนย์ ก็โครเอเชียชนะ หนึ่งศูนย์ อ่ะแต่มุม ศูนย์ศูนย์ ผมว่ายังมีเยอะกว่าอ่ะคู่นี้วัดใจโปแลนด์ไปเบาๆลองครึ่งลูกเน้นสกอร์ต่ำแล้วกันนะครับสกอร์ต่ำใส่ไปที่สองลูกครึ่งนะฮะ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับที่อยู่ในสายเดียวกันในกลุ่มเดียวกันครับวันนี้โปรตุเกสเปิดบ้านเจอกับทีมชาติสกอตแลนด์นะฮะเตะที่กรุงลิสบอนนะครับสนามเอสตาดิโอดาลุสนะครับผมผลงานเกมแรกก็อย่างที่ทราบกันเนาะ <laughs> มันเชื่อมกับคู่ที่แล้วเหมือนกันนะครับโปรตุเกสเปิดบ้านชนะโครเอเชียไป สองหนึ่ง ครับขณะที่สกอตแลนด์เนี่ยเปิดบ้านแพ้กับทางด้านโปแลนด์ไป สอง ประตูต่อสาม ซึ่งผลงานของสกอตแลนด์เนี่ยในทุกรายการณขณะนี้เนี่ยพวกเขาไม่ชนะใครมา ห้า เกมติดต่อกันแล้วนะครับลากมาตั้งแต่ฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาเลยก็ตกแค่รอบแบ่งกลุ่มด้วยนะครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยเสมอสองแพ้สามครับขณะที่โปรตุเกสครับห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสามแล้วก็แพ้สองเกมนะครับเจอกันครั้งหลังสุดของทั้งสองทีมครับผมระหว่างโปรตุเกสแล้วก็สกอตแลนด์เนี่ยย้อนกลับไปปี สองพันสิบแปด นู่นเลยนะครับเป็นฟุตบอลกระชับมิตรฮะโปรตุเกสเนี่ยชนะสกอตแลนด์ไปได้สามประตูต่อหนึ่งแล้วก็ย้อนกลับไปอีกทีนี้ต้องไกลเลยครับปี สองพันสอง ฟุตบอลกระชับมิตรเหมือนกันนะครับผมก็เป็นโปรตุเกสชนะไปสองต่อศูนย์ครับแน่นอนครับ head to head โปรตุเกสเหนือกว่าแบบเยอะเลยนะครับผมครั้งสุดท้ายที่สกอตแลนด์เอาชนะโปรตุเกสได้นี่คือ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ครับก่อนหลายคนในคลิปนี้เกิดได้ซ้ำไปนะฮะช่วงหลังก็ต้องยอมรับว่าโปรตุเกสมาตรฐานฟุตบอลดีกว่าสกอตแลนด์แบบเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับตัวผู้เล่นก็ยังถือว่าลงตัวนะมีทั้งตัวเก๋าแล้วก็ตัวดาวรุ่งหน้าใหม่นะครับขึ้นมาแซมๆกันนะฮะวันนี้ในทางฝั่งโปรตุเกสเจ้าถิ่นครับโรเบโตมาร์ติเนสนะครับผมจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูเป็นดิโอโกคอสตาเซนฮาเป็นกอนซาโลอิกนาซิโอกับรูเบนดีแอสแบ็กซ้ายนูโนเมนเดสแบ็กขวาดิเอโกดาโลกลางสามตัวครับเป็นบรูโน่เฟอร์นันด์วิตินยาแล้วก็เบอร์นาโดซิวาแผงกลางนี่แบบโคตรดีเลยนะสามเกมรุกครับผมโหดมากครับราฟาเอลเลอาเดียโกโชตาแล้วก็คริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ส่วนทางด้านของสกอตแลนด์ครับสตีฟคลาร์ครับวันนี้จะใช้ระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูเป็นแองกุสกันครับเซนเตอร์ฮาล์ฟเป็นแกรนท์ฮันลี่กับสกอตแมคเคนนาแบ็คขวาแอนโทนีรัสตันแบ็คซ้ายเป็นทางด้านของแอนดรูโรเบอร์สัน กลางรับคู่เป็นเคนนี่แม็กลีนกับบิลลี่กิลมอร์ครับกลางรุกสามตัวเป็นจอห์นแม็กกินสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็เบนด็อกนะครับหน้าเป้าใช้เป็นลอเรนซ์ชักแลนก็เท่าที่ดูจากชื่อตรงนี้เนี่ยสกอตแลนด์เกมรุกนี่ไม่น่ากลัวซะเลยนะไอเกมรับนี่มันยังพอได้นะครับผมแต่เกมรุกนี่แบบไม่รู้จักจริงๆเทียบกับโปรตุเกสเทียบกันไม่ได้เลยครับผมตัวโหดกว่าเยอะฮะแล้วถ้าพูดถึงฟุตบอลรายการนี้โปรตุเกสก็ถือว่าแอบจริงจังอยู่เหมือนกันนะพวกเขาเคยได้แชมป์มาก่อนด้วยนะครับตั้งแต่ที่ยูฟ่าเนชั่นลีกเนี่ยมีมาครั้งแรกเลยครับเมื่อปีฤดูกาล สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า หลังจากนั้นมาก็ยังไม่ได้แชมป์แต่ก็ก็เรารู้ออกแหละว่าเขาก็เน้นเหมือนกันอะรายการเนี้ยดูจากการจัดตัวผู้เล่นดูจากการเรียกตัวผู้เล่นเนี่ยก็พอจะคาดเดาได้นะครับแล้วในกลุ่มนี้เนี่ยโปรตุเกสอันดับโลกดีสุดด้วยนะคืออันดับแปดนะครับขณะที่สกอตแลนด์เนี่ยอันดับสี่สิบแปดฮะเป็นอันดับที่แบบต่ำสุดอะในกลุ่มเนี้ยเออว่าอย่างนั้นซึ่งถ้าพูดถึงสกอตแลนด์เนี่ยมันมีช่วงหนึ่งที่พวกเขาดีขึ้นมาในช่วงสั้นๆนะครับช่วงฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกแต่ว่าช่วงหลังนี่ก็กลับไปอยู่จุดเดิมอีกละกลายเป็นว่าแบบโอ้เสียประตูง่ายมากๆครับและไอ้ทีมที่เกมรับไม่ค่อยดีอ่ะส่วนใหญ่เจอโปรตุเกสเนี่ยมักจะเสร็จนะขนาดแมตช์ก่อนว่าเล่นในบ้านอ่ะเจอกับโปแลนด์นะครับผมคือโดนไปสามลูกเนี่ยผมว่ามันมันไม่ใช่นะฮะ เออถ้าเกิดเล่นในบ้านยังแพ้โปแลนด์ครับวันนี้มาเยือนโปรตุเกสนี่ไม่ต้องสืบเลยนะฮะผมว่ารอเละเอากระบุงมาเก็บเก็บประตูกลับได้เลยแล้วยิ่งเกมเยือนในสกอตแลนด์นี่ยิ่งห่วยอยู่แล้วเนี่ยเป็นพื้นฐานนะฮะวันนี้ไม่น่ารอดครับผมว่าเละ สามศูนย์น่ะ สองศูนย์ สามศูนย์มีแน่ๆครับผม ตาต่อรองโปรตุเกสเปิดแพงหน่อยครับลูกครึ่งควบสองฮะแต่ถ้าจัดทัพแบบนี้ผมว่าสกอตแลนด์ยังไงก็ไม่รอดนะครับผมไม่รู้ว่าจะวิจารณ์ให้สกอตแลนด์เนี่ยดูดียังไงจริงๆอ่ะวันนี้อยู่โปรตุเกสไปแล้วกันนะฮะเจ้าถิ่นราคาลูกครึ่งควบสองครับสกอร์ที่คาดผมให้จบ สามศูนย์ แล้วกันนะน่าจะกินเต็มด้วยคู่เนี้ยไม่น่าพลาดนะครับ โอเคมาสรุปทัศนะทั้งห้าคู่ในวันนี้กันอีกรอบนะครับผมคู่แรกผมให้อยู่ต่อลักเซมเบิร์กนะฮะราคาครึ่งลูกนะครับคู่ที่สองต่อเดนมาร์กครึ่งลูกครับคู่ที่สามอยู่ต่อสเปนทีมเยือนครึ่งควบลูกนะฮะคู่ที่สี่นี่โปแลนด์นี่ผมให้อยู่รองนะฮะราคาครึ่งลูกแต่ว่าขอเน้นไปที่สกอร์ต่ำเป็นพิเศษนะอยู่รองไม่ต้องหนักมากแล้วก็คู่ที่ห้าครับใส่ต่อโปรตุเกสไปได้เลยราคาลูกครึ่งควบสองนะครับวันนี้ให้ห้าคู่หกบินนะฮะรับปากเลยว่าผลงานภาพรวมในคลิปเนี่ยยังไงเนียบเหมือนเดิมแน่นอน สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยบวกกระจายนะฮะผิดนิดผิดหน่อยเท่านั้นเองวันละตัวนะฮะผมยังไงก็มารอดูผลแล้วฝากติดตามมาหน่อยแล้วกันนะทุกคนนะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเจอใหม่วันพรุ่งนี้ครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ